You and I know, bitch, be on.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ไก่แจ้และเพื่อนๆที่รักต้นไม้ทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับผม วิธีการดูนะครับไม้นะครับผมนะครับนะครับเป็นต้นออมนาคนะครับจุดนี้นะครับ นะครับมันจะมีสองแบบนะครับมันจะมีต้นออมนาคกับออมคริสต์มาสนะครับ ส่วนมากผมเห็นเขาขายนะครับเขาจะบอกว่าออมนาคนะครับผมแต่ส่วนมากจะเป็นออมตัวนี้นะครับตัวนี้มันไม่ใช่ ออมนาคนะครับตัวนี้นะครับผม นี่นะครับตัวนี้นะครับแต่ผมไม่ชมใกล้ๆนะครับ นี่นะครับตัวนี้เป็นออมคริสต์มาสนะครับผมไม่ใช่ออมนาคส่วนมากผมเห็นคนที่ขายอยู่ใน กลุ่มหรือไลฟ์สดนะครับก็จะบอกว่าออมนาคนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับมันจะมีสีชมพูอยู่กลางใบนะครับมันจะเป็นออมคริสต์มาสนะครับหรือออมสินนะครับตัวนี้นะครับผม นะครับซึ่งซึ่งมันจะแตกต่างกับ ออมนาคไม่มากนะครับผมเดี๋ยวผมมาให้ชมออมนาคกันนะครับนี่นะครับออมนาคที่แท้จริงนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม
Okay.
มันจะมีสีคล้ำๆแล้วก็ อมชมพูนิดนึงแต่ใบมันจะนี่นะครับ มันจะมีสีชมพูตั้งแต่ใบอ่อนนะครับส่วนมากออมนาคนะครับ นี่นะครับใบแก่ๆก็จะเป็นสีออกดำๆเลยนะครับก็สีเหมือนสีนาคนะครับนี่นะครับก้านก้านก้านก็จะจะแบบนี้เลยนะครับผมใบก็จะแข็งนะครับ นะครับผม นี่นะครับวิธีสังเกตนะครับเรา มันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับนี่นะครับ แต่ก็พอจะสังเกตได้นะครับผมระหว่าง นะครับระหว่างออมนาค กับออม กับออมออมคริสต์มาสนะครับ นี่นะครับ ผมก็เคยโดนมาครับนี่ครับต้นนี้ครับแม่ค้าบอกว่าเป็นออมนาคนะครับแต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่นะครับจากการศึกษาของผมนะครับตัวนี้นะครับเป็นออมคริสต์มาสแน่นอนนะครับผมนี่นะครับออมนาคก็จะได้ แบบนี้นะครับออมนาคนะครับมันแตกต่างกันไม่เยอะนะครับก็มีวิธีสังเกตนะครับต้องดูที่บนใบของมันนะครับผม
Okay.
นะครับ นี่นะครับวิธีสังเกตนะครับระหว่างออมนาคกับ กับออมคริสต์มาสนะครับนี่นะครับ ส่วนใครที่มีอะไรสงสัยนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ นะครับออมนาคต้นนี้ก็สวยอยู่นะครับผมนี่นะครับจะแตกเป็นพุ่มใหญ่เลยนะครับผมนี่นะครับ ผมก็ทำหลักไว้แล้วนะครับให้มันเลื้อยนะครับผม
Wow!
นี่นะครับใบก็จะสีออก ดำๆเข้มๆนะครับเป็นสีเขียวแก่ออกดำๆนะครับสวยนะครับออมนาคนะครับ ผมก็มีครบนะครับออมนาคออมเงินออมทองนะครับผม ออมคริสต์มาสนะครับแต่ตอนนี้นะครับผมเห็นสองตัวเนี้ยส่วนมากเขาจะพูดเขาจะเรียกผิดกันก็สลับกันนะครับเป็นออมคริสต์มาสเป็นออมนาคนะครับผมก็เลยมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมความแตกต่างนะครับของออมนะครับผม นะครับส่วนใครที่มีอะไรจะสอบถามนะครับก็สามารถสอบถามมาได้นะครับก็ยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับช่องกอไก่ Channel ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้นะครับก็มีคลิปสั้นๆนะครับได้ความรู้เพียงแค่นี้มาฝากเพื่อนๆกันนะครับผมครับสวัสดีครับ